ไปดูภารกิจของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกันบ้างนะคะ โดยนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เยี่ยมชมการจดทะเบียนที่ดินออนไลน์ต่างสำนักงานที่สงขลา ดีใจที่ช่วยประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนค่ะ นายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะร่วมติดตามการดำเนินงานตามโครงการนโยบายของกระทรวงมหาดไทย พร้อมเยี่ยมชมการจดทะเบียนอิเล็กทรอนิกส์ต่างสำนักงานแบบออนไลน์ ณ สำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลา ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา โดยมีนายวรวุฒิหลายภูลสวัสดิ์ รองอธิบดีกรมที่ดิน นายนิพนธ์วรกัน ผู้ตรวจราชการกรมที่ดิน เขตตรวจราชการที่ 5 นางสุจิตสุขสว่าง เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสงขลา คณะผู้บริหารในสังกัด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ นางสาวนิตยาอารุณโรจน์นักวิชาการที่ดินชำนาญการเผยว่า กรมที่ดินมีการปรับรูปแบบของการบริการด้านการจดทะเบียนสิทธินิติกรรม เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ และยกระดับสู่การเป็นสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ต่างสำนักงานแบบออนไลน์ ซึ่งประชาชนสามารถเดินทางไปทำธุรกรรมกับสำนักงานที่ดินณแห่งใดก็ได้ โดยไม่จำเป็นต้องเดินทางไปยังสำนักงานที่ดินในพื้นที่ที่ดินที่ตั้งอยู่ โดยกรมที่ดินเริ่มให้บริการครั้งแรกวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 ในพื้นที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันสามารถดำเนินการได้แล้ว 20 จังหวัด 140 สำนักงาน
ซึ่งในพื้นที่ภาคใต้มีสำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลาเพียงจังหวัดเดียวที่ได้มีการปรับเป็นสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ต่างสำนักงานแบบออนไลน์ และในปี 2568 นี้จะมีแผนการขยายการประกาศเป็นสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ในพื้นที่ภาคใต้อีก 7 จังหวัด 39 สำนักงานที่ดิน ได้แก่จังหวัดพัทลุง นครศรีธรรมราช สตูล ตรัง ยะลา นราธิวาส และปัตตานี โดยข้อมูลเอกสารระบบที่ดินจะถูกนำเข้าสู่ระบบดิจิทัล เพื่อเตรียมพร้อมสู่การเป็นสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ต่างสำนักงานแบบออนไลน์ ในปีพุทธศักราช 2570 ต่อไป นอกจากนี้เนื่องในวันสถาปนากรมที่ดิน ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก ลดภาระค่าใช้จ่าย และลดระยะเวลาในการเดินทางของประชาชน กรมที่ดินจึงได้มีการประกาศกำหนดให้บริการขอหนังสือรับรองราคาประเมินทุนทรัพย์ ขอตรวจสอบหลักทรัพย์ ขอสำเนาภาพลักษณ์เอกสารสิทธิ และหลักฐานทะเบียนที่ดิน และขอรังวัดด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-service เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ปี 2568 ของกระทรวงมหาดไทยเพื่อประชาชนอีกด้วย
สงขลานะคะเป็นส่วนหนึ่งของสำนักงานที่ใช้ระบบการจดทะเบียนก็คือสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ต่างสำนักงานแบบออนไลน์ ซึ่งทั่วประเทศขณะนี้มีอยู่ 20 ที่นะคะ ภาคใต้ก็มีเฉพาะจังหวัดสงขลาสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์แบบออนไลน์เนี่ยก็คือว่าเรามีโฉนดที่ดินอยู่ที่กรุงเทพแต่ตัวเราเนี่ยเป็นผู้ขายและขณะเดียวกันผู้ซื้อก็อยู่สงขลาเราก็สามารถที่จะจดทะเบียนณสำนักงานที่ดินสงขลาได้เลยได้รับโฉนดไปในวันนั้นจากเดิมเมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องยื่นขอก็เรียกว่ายื่นขอต่างสำนักงานซึ่งพอเรารับคำขอแล้วเนี่ยเราต้องส่งโฉนดส่งเอกสารต่างๆที่เราทำสัญญาวันนี้ส่งไปยังกรุงเทพและกรุงเทพจะจดทะเบียนใช้เวลาประมาณไปกลับประมาณ1เดือนแต่วันนี้ไม่ต้องแล้ววันนี้วันเดียวเสร็จได้รับโฉนดไปเลย อีกมาตรการหนึ่งที่เรากำลังจะนำเสนอนะวันนี้ก็คือการเป็น e-service สำนักงานอิเล็กทรอนิกส์ เดิมเนี่ยอย่างเช่นมันมีสี่ให้บริการนะคะก็คือขอหนังสือรับรองราคาประเมินขอตรวจสอบหลักทรัพย์หรือขอคัดถ่ายเอกสารแล้วก็ขอรังวัดเดิมเนี่ยเราจะต้องมายื่นที่สำนักงานแต่ณขณะนี้ไม่ต้องแล้วเราสามารถใช้สมาร์ทโฟนในการยื่นคำขอเราสมัครลงทะเบียนไปเนาะแล้วก็ยื่นคำขอผ่านระบบมาระบบก็ตรวจสอบแล้วเราเป็นเจ้าของที่ดินนะ พอเสร็จแล้วเขาประเมินราคาให้แจ้งราคาประเมินไปแล้วก็ให้ชำระเงินโดยการสแกนผ่าน e-banking อะไรเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะส่งไฟล์ที่เป็นหนังสือรับรองราคาประเมินให้ดาวน์โหลด
นายก่อเกียรติธรรมาภิรมย์ประชาชนชาวอำเภอเมืองสงขลาผู้มารับบริการจดทะเบียนอิเล็กทรอนิกส์ต่างสำนักงานแบบออนไลน์กล่าวค่ะว่าวันนี้ตนมาโอนซื้อขายที่ดินซึ่งที่ดินนั้นอยู่ในพื้นที่ต่างอำเภอแต่ทันทีที่ทราบว่าสามารถโอนที่ดินได้โดยไม่จำเป็นต้องเดินทางไปยังสำนักงานที่ดินในพื้นที่ที่ดินตั้งอยู่แล้วจึงตัดสินใจมารับบริการที่นี่ทั้งนี้ก็ขอบคุณรัฐบาลและส่วนงานที่เกี่ยวข้องที่ได้ขับเคลื่อนการให้บริการนี้ทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการที่สะดวกสบายลดระยะเวลาในการดำเนินงานลงเป็นอย่างมากอีกทั้งลดขั้นตอนในการดำเนินงานไม่ยุ่งยากอีกด้วยค่ะ
เป็นนโยบายที่ดีครับว่า มันก็ช่วยประชาชนเรื่องของการ save เวลาค่าใช้จ่ายนะฮะและอย่างมันเราก็วางแผน
นะครับเพราะว่าแต่ก่อนนี่คือไปต้อง พูดง่ายว่าไปที่ดินนี่คือใช้เวลาเป็นวันละกว่าจะจบกว่าจะเสร็จใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่คือปุ๊บเราก็นัดแนะเวลาได้ แล้วก็ ประหยัดเวลาประหยัด save หลาย ๆ เรื่องถือว่าดีฮะต้องขอบคุณนะฮะรัฐบาลที่ นะครับที่ได้ออก ได้คิด รูปแบบแบบนี้ออกมานะครับขอบคุณมากครับ